ก็ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับ ก็ ผม ขออนุญาตเอาหน้ากากลงนะครับเพราะว่า วันนี้ ผมอยู่คนเดียวครับ ก็สำหรับวันนี้ มายังไงล่ะพอดี มาทำธุระครับ แถว คลองหก ก็เลย มาลอง นั่งเล่นตรง หน้าสนามกอล์ฟดูครับแต่ว่าถัดๆมาจากที่ผมเคยตกอยู่ฝั่งนู้นเคยตกฝั่งนู้น ก็มาลงตรงฝั่งนี้ดู ตรงนี้จะมีกอไผ่ครับกอไผ่ใหญ่ๆอยู่ตรงฝั่งนั้น ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะเป็น คลิปเล็กๆสั้นๆ ก็จะเป็นคลิปมา ขอบคุณนะครับสำหรับ พันซับ ที่ติดตามช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับ ก็ ที่ผมทำนี้ก็เพราะว่า หนึ่งละก็เราชอบตกปลา แล้วก็ บางทีมันก็ ใช้เวลาว่างนะครับ เวลาวันหยุดเนี่ยมานั่งตกปลามา เจอน้าๆหลายๆท่าน แล้วก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ เราก็ ช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วง โรคระบาดก็ หมายตกปลาก็ ไปไกลไม่ได้ครับ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะ หาคลิปลงเขื่อนลงอ่างลงอะไรครับ ก็ เหมือนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ ทีนี้มาเจอโรคระบาด ยิ่งมารอบนี้นะครับ หนักเหมือนกัน ก็เลย คลิปก็เลยแบบซาซาลงไปบ้าง แต่ ฝากด้วยนะครับอย่าหนีไปไหนนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็ วันนี้ก็ เช่นเดิมครับเหยื่อ น้าต้น ช่องอีสานบ้าตกปลา เดี๋ยวเอาซองมาให้ดูครับ นี่ครับ ก็อันนี้จะเป็นเหยื่อของน้าต้น ช่องอีสานบ้าตกปลานะครับ อันนี้ อันนี้ผมก็ไม่ได้โปรโมทนะครับผมใช้งานจริง ใช้งานจริงเห็นผลจริง อันนี้ผมก็ซื้อแกมาใช้เหมือนกัน ก็ เพื่อนนักตกปลาด้วยกันก็ต้องสนับสนุนกันครับ เหยื่อใครดีเหยื่อใครเด็ดผมลองหมดเลยครับ ก็ ยอมรับว่าเหยื่อของแกดีจริง ก็ ยังไงเดี๋ยวขึ้นช่อง ทางเดี๋ยวขึ้น เฟซบุ๊ก แกละกันเดี๋ยวให้ให้ดู ก็ ถ้าสนใจก็ติดตาม สั่งกับแกได้ครับอันนี้เหยื่อของน้าต้นครับ พอวันนี้ก็ คง ต้องรอลุ้นครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่า แล้วก็น้ำตรงคลองรังสิตนี้ก็เหมือนจะเริ่มดีแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า จะมีแต้มหรือเปล่าหรือว่า จะให้เอากลับไป แต่ ขอบคุณครับสำหรับ พันซับ ที่มอบให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับว่าจะมีแต้มส่งหรือเปล่า ไปครับ นะครับ ตรงนี้นะครับตรงที่มีกอไผ่ ตรงนี้มีกอไผ่เดี๋ยวผมลงแต่ผมไม่ได้ลงไปข้างล่างผมเอาวางข้างบนก่อน แต่ สายแว้นๆตอนนี้ เยอะครับ นู่นครับฝั่งนู้นอ่ะจะเป็นผมลงฝั่งนู้นแต่ก่อนน่ะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นพวก จะเป็นสนามกอล์ฟครับ นะครับ เดี๋ยว มาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า แต่ก็มีไซส์เล็กๆครับตอดอยู่เนี่ยดึงแล้วตอนนี้ นี่ครับ เป็นไงครับแว้นจริงๆ สองตัวติดเลย เดี๋ยว ไปใส่ถังไว้ก่อน เผื่อได้ แดดเดียวครับ ตะเพียนตัวสวยครับตัวเนี้ย อุ้ยมาแล้วครับสวยๆ อ่ะ มีตัวไซส์สวยๆมาแล้วครับ ไซส์สวยครับไซส์สวย ตอนนี้ก็ไซส์สวยอีกแต้มหนึ่งครับ เราใส่จะได้ก็ชัง <laughs> ใส่ มาอีกแล้วครับ มีไซส์อีกตัวเลยตรงนี้ ตัวสวยเลยตัวนี้ อ่ะ อีกตัวแล้วครับ ไซส์กำลังพอดีทอดเลยตัวเนี้ย โอ้ ตัวนี้เพิ่งปิดกล้องไว้เมื่อกี้ครับไซส์สวยเลยตัวนี้ ไซส์ใหญ่เลย เพิ่งปิดกล้องไปเอาเอาเบ็ดขึ้น เราจะตีชุดใหม่ครับ ตัวสวยเลยครับ สองคันติดเลยครับสายทอดอันนี้เป็นนินไซส์แว้นอันนี้ ปลาตะเพียนไซส์แว้นเหมือนกัน ก็ สวัสดีอีกรอบครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับก็มีเวลา มานั่งเล่นสัก สามสี่ชั่วโมง ก็ตอนนี้ เที่ยงกว่าๆแล้ว ก็เดี๋ยวคงต้อง ลากลับแล้วครับ ก็พอดีเมื่อกี้ก็ น้าต้นครับ เจ้าของเหยื่อแกแวะมาเล่นด้วยแกเอาเหยื่อมาส่งนะอีกฝั่งนู้น ก็สำหรับผลงานวันนี้นะครับก็ได้ปลาเกลือ ปลาปลาเกลือปลาเค็ม ก็มีไซส์สวยๆอยู่ สามสี่ตัวครับไซส์กำลังทอดกำลังกินเลย ก็ ยังไงก็ฝากช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าชอบถ้า อะไรก็ฝากกด ติดตามฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราไปตกปลาต่อๆไปก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้ ก็โรคระบาดเยอะ ตกปลาก็ใส่ใส่แมสด้วยนะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง อยู่ห่างๆกันไม่รวมกลุ่มกัน มันเป็นผลดีต่อเราครับ ที่ที่ผมมาวันนี้ก็ที่ผมดึงลงได้เพราะผมอยู่คนเดียวเมื่อกี้คุยกับน้าต้นผมก็เอาขึ้นอยู่ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวก็คง ว่าจะลองไปทางระพีพัฒน์ดู ก็ สำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับสวัสดีครับ